หัวข้อปีนี้คือเทคโนโลยีเพื่อชีวิต และเป็นการทำงานคู่นะครับ
คู่สุดท้าย
อืม
นโมและ
อืม
มินา
นี่เลย Bio Digital Terrarium ตู้จำลองระบบนิเวศอัตโนมัติ ควบคุมความชื้น CO2 แสง LED ครบ ประสิทธิภาพ 99.9%
มัน แห้งแล้งมากเลย มันไม่มีจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ ไม่ใช่หน่วยวัดทางวิทยาศาสตร์นะ
มันต้องเล่าเรื่องสิ เหมือนการกำเนิดใหม่ของผืนป่า
ฉันจะทำงานยังไงไหว เธออยากให้ไฟ LED กระพริบเหมือนแสงดาวในคืนฤดูร้อนเนี่ยนะ มันไม่มีฟังก์ชัน
แสงดาวในคืนฤดูร้อน กำลังวิเคราะห์ ผู้ใช้ต้องการอัลกอริทึมการสุ่มค่าตัวแปรสำหรับระบบไฟ
เดี๋ยวนะ อัลกอริทึมแบบสุ่ม นั่นมัน เจ๋งเลย
แล้วไอ้กล่องสี่เหลี่ยมน่าเกลียดนี่ล่ะ มันทำลายการไหลของพลังงานหมดเลย
การไหลของพลังงานกำลังวิเคราะห์ ผู้ใช้ต้องการให้ส่วนประกอบทางเทคนิค ถูกผนวกรวมเข้ากับการออกแบบเชิงสุนทรียศาสตร์ ข้อเสนอแนะ พรางแผงควบคุมหลัก ให้เป็นคริสตัลข้อมูลที่เรืองแสงตามสถานะการทำงาน
คริสตัล ใช่เลย คริสตัลที่หายใจได้ตามข้อมูลของป่า
การแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านแสง นั่นมันโคตรเจ๋ง
มันคือการผสมผสานของชีวิตและข้อมูลค่ะ
ที่ควบคุมด้วยโค้ดที่ซับซ้อน และเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชม และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ